สวัสดีครับทุกคนมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับนิสสัน Kicks รุ่น V นะครับแล้วก็สวัสดีน้องโอมเจ้าของรถคันนี้ด้วยนะครับอันนี้จะมารีวิวให้ลูกค้าชมรถตัวเองก่อนส่งมอบรถว่าได้รับการตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณอาทิตย์หน้าต้องมารับรถแล้วก็อยากอัปเดตสภาพรถให้ชมกันงั้นทุกท่านไปชมด้วยกันเลยดีกว่า Kicks V สีแดงนะครับราคา 849,900 นะครับคันนี้ก็ถูกตกแต่งนะครับด้วยการติดฟิล์มนะครับเซรามิกนะครับรอบคัน 60% นะครับ บาหน้า 40% อ้อขออภัยคันนี้น้องโอมเลือกมาเป็น 60-80 นะครับนี่ค่อนข้างมืดเลยทีเดียว ประมาณนี้นะครับภายนอกก็เรียบๆเดิมๆนะครับเพราะว่าคันนี้เลือกเป็นแคมเปญดอกเบี้ย 0% นะครับน้องโอมเนี่ยจองมาในช่วงของตัว Motor Expo นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนอกจากติดฟิล์มแล้วก็เลยจะมีอุปกรณ์ชุด Popular Package ติดตั้งไปให้นะครับก็จะมีตรงนี้เป็นคิ้วกันสาดของแท้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของตัวปลายท่อไปด้วย ปลายท่อแท้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลัง ถาดวางของท้ายรถ ก็จะมีถาดวางของท้ายรถไปใส่ไปให้ด้วยนะครับ นี่ชิ้นนี้โอเควางดีๆ จากตำแหน่ง รุ่น V ยังไม่มีในส่วนตัวแผ่นบังสัมภาระท้ายนะครับไม่เหมือนรุ่น VL ในส่วนตัวภายในมีการติดตั้งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างเนี่ยภายนอกอย่างที่บอกนะครับเมื่อสักครู่ที่เราดูกันเนี่ยไฟตัดหมอกรุ่นนี้มีอยู่แล้ว แต่ว่ารุ่น V จะไม่ได้มีไฟแถบท้ายยาวเหมือนรุ่น VL เขานะครับนอกนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีไฟแถบท้ายยาวดูผ่านๆแล้วก็เหมือนรุ่นท็อปเลย ภายในก็ มีอะไรบ้างเบาะหนังมาอยู่แล้วนะครับเบาะหนังชุดแต่ง Stylish Package นะครับในส่วนของตัวเนี่ยแผงบุนิ่มนะครับตัวนี้คือ Stylish Package มาพร้อมกับตัวไฟ Ambient Light แต่รุ่น V จะไม่มีไฟสองเท้าที่เป็น Ambient Light นะครับจะมีเฉพาะตัวแผงด้านข้างเท่านั้น เบาะหนังของตัวรุ่น V หรือ VL ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ดำเดินได้สีเทา อุปกรณ์มีอะไรเพิ่มก็ตัวคิ้วเป็นสแตนเลสนะครับของแท้ แป้นวางเท้าสปอร์ตของแท้นะครับแล้วก็จะมีจริงๆจะมีในส่วนตัว แผ่นปิดใต้เครื่องด้วยนะครับแต่ว่าผมก้มไปก็ลำบากขออนุญาตข้ามตรงนี้ไป เข้ามาด้านในรถครับ หน้าตาของออปชันภายในเดี๋ยวมาแนะนำการใช้งาน ให้น้องโอมทราบก่อนวันรับรถจริงๆน้องโอมก็ดูคลิปมาหลายคลิปแล้วนะครับวันนี้ก็ มาดูคลิปรถตัวเองอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ กระจกมองข้างนะครับ4บานอยู่ด้านขวามือนะครับก็จะมีในส่วนตัวล็อก กระจกด้วยนะครับล็อกปุ่มนี้ไม่ให้คนอื่นเปิดกระจกได้ปุ่ม Central Lock แล้วก็กระจกคนขับเป็นแบบออโต้มีตัว A สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวปรับกระจกนะครับอยากปรับบานขวากระจกมองข้างบานขวาก็สับด้านขวา ขึ้นลงซ้ายขวา ปรับบานซ้ายก็สับบานซ้ายนะครับแล้วก็พับกระจก ด้านขวามือมีในส่วนของตัวปุ่ม Ambient Light นะครับก็คือเปลี่ยนสีไฟได้7สีนะครับตามโฉลกวันนี้สีไหนโชคดีก็ปรับเป็นสีนั้นได้ปุ่ม VDC นะครับควบคุมสถานภาพการทรงตัวก็สามารถปิดเกิดการทำงานได้ และตัวปรับความสูงของไฟหน้านะครับ3ต่ำสุด0สูงสุดนะครับ ลองปรับดูที่เหมาะสมและไม่แยงตาเพื่อนร่วมทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะรุ่น E กับ V เหมือนกันนะครับก็มีในส่วนตัว Cruise Control แล้วก็ปรับเครื่องเสียงแล้วก็ปรับหน้าจอแสดงผลนะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้มีออโต้แล้วนะครับ ต่ำขออภัยไฟหรี่ไฟต่ำแล้วก็ออโต้นะครับถ้าออโต้ก็เขาก็สามารถเปิดปิดเองเมื่อแสงน้อยนะครับไฟตัดหมอกอยู่ด้านในนี้นะครับหมุนด้านนี้ก็คือไฟตัดหมอกติดนะครับแต่ว่าต้องทำงานควบคู่กับไฟหน้าสักหนึ่งดวงถ้าปิดแบบนี้ไฟตัดหมอกจะไม่ทำงานต้องเปิดไฟหรี่ หรือเปิดไฟต่ำก็ได้นะครับไฟสูงติดไฟอย่างนี้โอเค เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทำงานปกติช่างตรวจสอบความเรียบร้อยให้แล้วนะครับน้องโอม ด้านซ้ายที่ปัดน้ำฝนนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเนี่ยปัดน้ำฝนปัดขึ้นหนึ่งทีนะครับปัดหน่วงสามารถปรับหน่วงได้ตามเม็ดฝนที่มีปริมาณมากหรือน้อยหรือถ้าเกิดเป็น slow ก็ปรับลงมาเลย slow หรือ high ก็ไปเร็วๆเลยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังคือด้านนี้นะครับหมุน ด้านหลังเอามองกระจกเห็นไหม ปัดไปหรือปัดหลังนะครับประมาณนี้ ถ้าดึงเข้าหาตัวเป็นการฉีดน้ำข้างหน้าถ้าเผาไปเป็นการฉีดน้ำข้างหลังนะครับ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางเข้าออกขึ้นลงนะครับปลดตรงนี้ ดันเข้าดันออกขึ้นลงได้นะครับพอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ล็อกกลับเข้ามาเหมือนเดิมนั่นเอง พวงมาลัยนะครับก็สามารถนี่ Cruise Control ครับตั้งความเร็วอัตโนมัตินะครับความเร็วที่ตั้งได้ก็เริ่มตั้งแต่40 ถึงประมาณ140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็กดเปิดนี่หน้าจอแสดงผลขึ้นด้านนี้ก็คือพร้อมให้เราตั้งค่าความเร็วแล้วขับถึงความเร็วที่ต้องการครับสมมติว่าอยากขับที่80แล้วการเหยียบถึง80นะครับกดเซตค้างไว้ตัวเลขก็จะล็อกให้ที่80เลยเราก็ ขับค่อยๆ80ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดบังเอิญมีคันหน้าเบรกความเร็วหรือมีใครตัดหน้าเราต้องแตะเบรกเองนะครับหรือกดปุ่ม cancel ก็ได้ความเร็วจะลดลงเพราะรุ่น V ยังไม่ใช่ Adaptive เหมือนรุ่นที่เป็น VL นั่นเอง แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ กลับมาที่ Cruise Control นิดนึงถ้าเกิดระหว่างที่เราขับขี่อยู่เราอยากเพิ่มหรือลดความเร็วก็กดบวกหรือลบได้เลยนะครับตัวเลขจะขึ้นทีละ1ลบ1บวก1นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวด้านซ้ายเป็นในส่วนตัวควบคุมเครื่องเสียงวิทยุครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผลหลักนะครับ หลักของหน้าจอแสดงผลก็จะเป็นขึ้นลงโอเค แล้วก็ return กลับประมาณนี้ เวลากดปรับนะครับก็ ดูที่หน้าจอหลักหน้าจอนี้นะครับผมขออนุญาตเดี๋ยวผมจะกดขึ้นลงอะไรไปเลย อย่างถ้าเกิดกดหน้าจอหลักเป็นหน้าจอการถ่ายเทพลังงานส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับหน้าจอนี้นะครับ ก็เป็นหน้าจอที่ดูว่า ตอนนี้ชาร์จพลังงานอยู่หรือพลังงานถ่ายเทไปที่ล้อหรือล้อชาร์จพลังงานกลับนะครับ ซึ่งเมนูหลักเนี่ยก็จะมีขึ้นลง 2 เมนูนี่อันนี้ขึ้นลงนะครับ อันนี้เมนูการใช้พลังงานเช่นกัน แต่จะคุ้นเคยกับหน้าจอนี้กว่า เลื่อนขวาไปก็จะเป็นเมนูหน้าจอของตัววิทยุนะครับ วิทยุที่เราเปิดอยู่ ต่อไปก็อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับ เวลาขับเสร็จก็แนะนำว่าให้รีเซ็ตทุกครั้งที่เติมน้ำมันจะได้รู้ว่าเราขับกินน้ำมันประมาณไหนนะครับ หน้าจอการตั้งเตือนครับ ก็เลือกตั้งเตือนได้หลายเมนูเลย เลือกเป็นตัวความเร็วหรืออัตราเฉลี่ยเป็นแบบว่าองค์รวมเลยก็ได้ หรือแม้กระทั่งดู coolant อุณหภูมิ กลับมาหน้าจอหน้าเตือนก็ได้นะครับ แล้วก็การตั้งค่ารถยนต์ครับระบบ Driver Assist รุ่นนี้มีอะไรบ้างหลักๆแล้วก็มีตัวระบบการทำงานทุกอย่างปิดการทำงานได้นะครับ เพียงแค่เข้าไปแล้วก็กดปิด ก็คือยกเลิกไม่ทำงานแล้วนะครับ รุ่น V มีในส่วนของตัวเบรกฉุกเฉินอยู่แล้ว เตือนการชนด้านหน้าเบรกฉุกเฉินนะครับ ระบบช่วยจอดก็ประกอบไปด้วยตัวเซ็นเซอร์ถอยหลัง Moving Objective ก็คือทำงานร่วมกับตัวกล้องรอบทิศทางนั่นเองนะมันจะแสดงผลที่หน้าจอ Driver Attention Alert ก็เตือนเมื่อล้าครับขณะขับขี่ขับนานๆไปถ้าเกิดเผลอหลับพวงมาลัยนิ่งไปเขาก็มีการสั่นเตือนนะครับ Timer Alert เป็นการตั้งเวลาในการขับขี่ อยากพักทุก 4 ชั่วโมงก็ตั้ง 4 ชั่วโมง มันก็จะเป็นเหมือนนาฬิกาปลุก Low Temperature Alert Low Temperature Alert นะครับเตือนอุณหภูมิต่ำเกินไป Chassis Control ก็เป็นเรื่องของตัว Active Track Control ครับช่วยในการเข้าโค้งนะครับ ระบบทุกอย่างแนะนำว่าเปิดการทำงานไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ กลับมา Customize Display ก็เป็นหน้าจอในการปรับตั้งเมนูหลักเนี้ยอยากเอาเมนูไหนขึ้นเป็นเมนู 1 2 3 4 นะครับได้ Vehicle Setting ก็เซตระบบต่างๆ ระบบไฟหน้าอย่างเช่น ล็อกรถให้ไฟกระพริบไหมหรือไม่ให้กระพริบไฟนะครับ ระบบไฟเลี้ยว ระบบไอตัว ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตั้งค่าเดิมๆได้เลย Maintenance เป็นตั้งการเข้าเช็คระยะช่างจะคอยตั้งให้ในครั้งต่อไป หลังจากเราเข้าสู่แล้วในแต่ละครั้ง นาฬิกาและภาษานะครับมีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ เปิดเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็กลับมาเมนูหลักหน้าจอนี้ อื่นๆมีอะไรมีนาฬิกา อุณหภูมิภายนอกนะครับ 31 องศาปิด Cruise Control ก่อนเปิดทิ้งไว้ ตำแหน่งเกียร์ P น้ำมันในถังนะครับ เหลืออยู่วิ่งได้ประมาณ 165 กิโล เลขไมล์รวม 19 หน้าจอของเลขไมล์รวมนะครับ มันจะมีปุ่มนี้กดนะครับ เปลี่ยนไปเป็น trip A trip B แล้วกลับมาหน้าจอเดิมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาสตาร์ทรถสังเกตรูปรถสีเขียวติดนั่นหมายความว่ารถพร้อมเคลื่อนตัวไปแล้วบางทีมันเงียบเนาะเสียงไม่มีเอ๊ะ ติดหรือยังสตาร์ทหรือยังจำไม่ได้ไม่แน่ใจอะไรอย่างนี้นะครับ หน้าจอ Around View กล้องนะครับ ก็ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อได้นะครับ สามารถมีการตรวจจับรอบทิศทางให้อยู่แล้ว โดยสัญลักษณ์ MOD ก็คือ Moving Objective เมื่อสักครู่ที่บอกนั่นเอง พวงมาลัยหมุนทางไหนเส้นสีเขียวก็หมุนตามนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเข้าเกียร์ถอยหลังกล้องมันก็แสดงภาพถอยหลังให้อยู่แล้ว เมื่อสักครู่กด Camera Camera จะช่วยเรียกดูกล้องภาพด้านข้างอีกอย่าง ได้ด้วยนะครับ กดจอด เดี๋ยวคาเมล่าเมื่อสักครู่ที่กดให้ดูเนี่ยมันจะดูกล้องหน้าก่อน แล้วก็ดูรอบทิศทาง ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะดูกล้องหน้าและด้านซ้าย และกดอีกทีก็คือกลับไปนะครับ วิทยุก็เชื่อมต่อเป็นระบบทัชสกรีนอยู่แล้วนะครับ ก็เมนูการตั้งค่าเล่นต่างๆ ก็สามารถกดที่หน้าจอได้เลย แล้วก็มีพวกเมนูการปรับแสงความสว่างด้วยแหละบางทีก็มืดไปสว่างไปขับกลางคืนก็สามารถลดแสงตรงนี้ได้นะครับ Air Auto นะครับ MY23 ก็เป็น Air เวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วมีฮีเตอร์แล้วนะครับเวลาใช้งานแอร์ก็หมุนปรับระดับพัดลมด้านซ้ายมือ อุณหภูมิด้านขวามือนะครับ มีปุ่มเปิดปุ่มปิดตรงนี้ไล่ฝ้าด้านหลัง โหมดการเป่าเป่าหน้าเป่าขาเลือกตามลูกศรได้เลยนะครับ ไล่ฝ้าด้านหน้าก็เป็นการเป่าลมขึ้น เป่าลมร้อนขึ้นกระจกเวลาที่อุณหภูมิข้างนอกมันขึ้นฝ้า สังเกตว่าไฟสองดวงนี้ติดแอร์ทำงานปกตินะครับ AC ติดอากาศหมุนภายในนะครับ ก็คือเป็นการทำงานแบบปกติ เบรกมือไฟฟ้าเวลาดึงเข้านะครับก็คือเหมือนยกเบรกมือขึ้นมาแกรกเหมือนสมัยก่อน ถ้าเกิดจะปลดเบรกมือต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับ แล้วก็กดมันลงไป มันก็เป็นการปลดเบรกมือ ระบบออโต้โฮนะครับออโต้โฮก็เป็นระบบที่ทำหน้าที่เบรกแทนเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าจะใช้ออโต้โฮต้องคาด belt ด้วยนะครับออโต้โฮทำงานยังไงเวลาเราเปิดออโต้โฮไว้นะครับ เราขับขี่นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ออกตัวไปแล้วพอเราหยุดนิ่งเหยียบเบรกนะครับรถหยุดสนิทแล้ว ถอนเท้าจากเบรกได้เลยนะครับ ระบบจะเบรกแทนเรา ทำหน้าที่เบรกแทนเราลดอาการเมื่อยล้าและให้ความสุขสบายกับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้น Drive Mode ครับนี่ Drive Mode มาดูผมกดนะครับ มันก็จะเปลี่ยนใต้ตัว P Sport Mode Eco Mode นะครับ แล้วก็กลับมา Normal นะครับ Sport Mode คืออะไรก็วิ่งด้วยพละกำลังเต็มที่ 100%นะครับ แล้วก็ช่วยเราถอนเท้าจะมีการหน่วงเบรก เป็นการ generate ไฟกลับเข้าแบตเตอรี่นะครับทำให้เราวิ่งได้ระยะทางที่ไกลมากยิ่งขึ้นกว่าโหมด normal Eco ครับ ออกตัวด้วยพละกำลังอาจจะสัก 70%ครับ ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าก็มีการหน่วงเบรกเหมือนกันแต่ทำให้เราวิ่งได้ระยะทางถึง 180 เลยดูจากเลขตัวถังน้ำมันเนาะ 180 แต่ถ้าเกิดไม่ใช้โหมดอะไรเลยก็วิ่งได้ 163 กิโลนั่นเองนะครับ EV Mode ครับ EV Mode เนี่ยทำหน้าที่ก็ถ้าเราอยากใช้ EV Mode ก็คือ มันจะบังคับให้เครื่องยนต์ไม่ติด เลยถ้าที่เป็นไปได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า EV mode เนี่ยถ้าสมมติเราแบตเตอรี่เต็มๆเรากด EV mode เนี่ยเราจะวิ่งได้ระยะทางสักผมว่าสัก 3-4 กิโลประมาณนั้นถ้าเกิดวิ่งปกติ 70-80 นะครับเดี๋ยวเครื่องก็ติดแล้วเพราะแบตเตอรี่เรามา 2 กิโลวัตต์โดยประมาณเท่านั้นเอง เหมาะกับใช้งานตรงไหนรถติดมากๆครับ อยู่ในเมืองสาทรช่วง prime time ศุกร์6โมงทุ่มหนึ่งรถติดมากๆใช้ EV เนี่ยช่วงที่รถติดจอดอยู่นิ่งๆมันก็จะแทบไม่เสียพลังงานเลย แต่ถ้าเกิดหมุนแล้วมันก็จะค่อยๆกินพลังงานไปเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ลองดูความเหมาะสมในการใช้งานแล้วกัน ปุ่ม Start Stop อยู่ทางด้านนี้นะครับตำแหน่งคันเกียร์ก็อยู่ตรงด้านนี้นะครับ ก็เข้าเกียร์จะเข้าเกียร์ไหนก็ดึงมา อยู่ N ถอยไปสุดเป็น P กดจอด P นะครับอันนี้ก็เป็นการเข้าเกียร์ ซึ่งสังเกตลักษณะการเข้าเนี่ยมันต้องดึงแล้วมันก็กลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่ว่าจะไปตรงไหนก็ตามแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่แน่ใจเอ๊ะเราอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ก็ดูที่หน้าจอควบคู่ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ดูที่ไฟแต่ว่าดูที่จอง่ายกว่า เพราะตำแหน่งมันชัดเจนมากกว่านะครับ มีอะไรอีกช่องแอร์นู่นนี่ช่องเก็บของนะครับ หลักๆน่าจะประมาณนี้ ด้านหลังของตัวแผงประตูนะครับ ที่เป็นตัว Stylish Package ก็ประมาณนี้ เบาะพับได้ 60-40 นะครับ แยกพับได้ แล้วก็ในส่วนตัวที่ชาร์จ 2 ตำแหน่งนะครับ ด้านหลัง ในส่วนของการดูแลรักษาด้วยตัวเองเบื้องต้นนะครับ มีอะไรบ้างเวลาเราเปิดห้องเครื่องมาดูเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารถเดี๋ยวนี้รถใหม่ๆ ก็จะมีการเตือนที่หน้าจอถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาที่เป็นแบบว่าอันตรายต่อเครื่องยนต์มันก็จะมีไฟสีแดงโชว์อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราจะเช็คอาการเบื้องต้นก่อนที่มันจะถึงขั้นโคม่าแล้วไฟแดงโชว์เนี่ยเราจะดูอะไรได้บ้างนะครับ สิ่งที่ผู้ใช้รถคลิกควรต้องดูด้วยตัวเองนะครับก็หลักๆแล้วก็เอาง่ายๆก่อนน้ำฉีดกระจกนะครับถ้าเริ่มฉีดน้ำหมดหมดฉีดไม่ออกแล้วก็เติมน้ำที่คอขวดเนี่ยขึ้นมาเต็มได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา ของเหลวมีอะไรบ้างหลอดน้ำหล่อเย็นเนี่ยจะมี 2 ถังพักนะครับ มีถังพัก 2 ตำแหน่งคือ ถังแรกดูแลหล่อเย็นในส่วนตัวเครื่องปั่นไฟตรงนี้ และถังพักนี้ดูแลในเรื่องของตัวอินเวอร์เตอร์ของตัวระบบ e-power นะครับ สังเกตน้ำจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ มันก็อยู่ระดับเนี่ยอยู่ขอบเนี่ยประมาณนี้ขึ้นมานิดหน่อย เพราะว่าช่วงการสตาร์ทเครื่องจะมีการดูดน้ำเข้าออกในตรงถังพัก แต่ standard แล้วเราต้องอยู่ว่าอยู่ระดับ max ประมาณนี้เสมอนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันน้ำสีฟ้าๆนี่คือระดับ max นะครับ มันจะไม่ขึ้นมาล้นเต็มถึงขนาดนี้นะครับ อันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นคือเติมเยอะเกินไปนะครับ ก็ถ้าเกิดเราดูเนี่ยว่ามันอยู่ในระดับที่เหมาะสมคือระดับ max เรียบร้อยก็ถือว่าโอเค การทำงานของการหล่อเย็นเนี่ยเป็นปกตินะครับ ถ้าบังเอิญว่าใช้ไปแล้วแล้วแบบรถจอดอยู่มาดูแล้วมันลงไปเยอะครับ อันนั้นคืออาจจะเกิดการรั่วซึมของน้ำหล่อเย็น ถ้ารั่วเยอะมันก็จะหายเยอะรั่วน้อยอาจจะแค่นิดๆหน่อยๆก็หย่อนๆลงไปนะครับเป็นกับรถที่ใช้งานมานานๆอาจจะเกิดขึ้นได้รถใหม่ๆมักจะไม่มีอะไรนอกเสียจากว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ถ้าเกิดในกรณีน้ำหล่อเย็นแนะนำว่าใช้ของศูนย์นะครับ เพราะอะไรน้ำหล่อเย็นของนิสสันนะครับมีคุณสมบัติในส่วนจุดเดือดต่ำแล้วก็ในส่วนของตัว มันมีใส่สารที่ช่วยลดการเกิดสนิมมาครับเพราะนั้นเนี่ยเราใช้ของศูนย์ดีกว่าลิตรละ100กว่าบาทเองนะครับเต็มที่ก็4ลิตรก็ไม่เกิน500โดยประมาณนะครับราคานี้แต่ถ้าเกิดในกรณีไม่อยู่ใกล้ศูนย์หาศูนย์ไม่ได้ฉุกเฉินน้ำหายไประหว่างที่เราอยู่บนเขาบนดอยหรือที่ทุรกันดารห่างไกลนะครับน้ำเปล่าก็เติมได้แหละไม่เป็นไรนะครับจริงๆก็เติมน้ำเปล่าไปก่อนแล้วถ้าเกิดมีโอกาสก็ค่อยมาเปลี่ยนถ่ายระบบน้ำหล่อเย็นกันใหม่ทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกก็จะเป็นลักษณะใสๆนะครับเราอาจจะมองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่าเขาจะมีตำแหน่ง mark แล้วแต่ว่าน้ำมันเบรกอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับถ้ารู้สึกว่ามันต่ำเห็นได้เลยว่ามันต่ำลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยแสดงว่าน้ำมันเบรกรั่วซึมนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเป็นสีอื่นๆที่แบบเริ่มคล้ำเริ่มดำก็ควรจะต้องเปลี่ยนถ่ายแล้ว น้ำมันเครื่องนะครับเราก็ดูแลด้วยตัวเองได้นะเวลาสมมติเดินทางไกลหรือรถใช้เก่าๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีก้านวัดนะครับเราก็สตาร์ทรถเนี่ยเราสังเกตตุ่มด้านขวาและตุ่มด้านซ้ายตรงปลายก้านนะครับ ตุ่มด้านล่างอันขวาเนี่ยคือว่ามันต่ำถ้าต่ำระดับนี้อันตรายนะครับต้องอยู่ระดับกึ่งกลางขึ้นไปหรือตุ่มข้างบนนะครับ วิธีดูระดับน้ำมันเครื่องนะครับเช้าๆมาสตาร์ทรถก่อนก็ได้สัก5นาทีก่อนออกเดินทางนะครับดับเครื่องเสร็จแล้วก็มาดึงเจ้าก้านวัดตัวนี้ มือเดียวมือสั่น ดึงก้านวัดมาเช็ดก่อนเช็ดเอาทิชชู่ปลายผ้าอะไรก็ได้เช็ดปลายก่อนแล้วค่อยเสียบเข้าไปใหม่แล้วก็ดึงออกมาดูว่าโอเคอยู่ในระดับปกติใช้งานได้น้ำมันเครื่องอาจจะเริ่มดำไม่ต้องแปลกใจเพราะว่ารถใหม่ๆอย่างเงี้ยมันใสๆอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดใช้ไปสัก 2-3 เดือนมันจะเริ่มคล้ำขึ้นคล้ำขึ้นเพราะเป็นสารหล่อลื่นนะครับ แล้วก็สัก6เดือนถึงก็ต้องเปลี่ยนถ่ายแล้วหรือถ้าเกิดวิ่งเยอะ10,000ก็ต้องเปลี่ยนถ่ายนะครับอันนี้คือ standard ของรถทั่วไปที่ต้องดูแลรักษาประมาณนี้ และวันนี้ก็คือ Nissan Kicks รุ่น V สีแดงนะครับต้องบอกก่อนว่าหลังคาสีขาวไม่ต้องแปลกใจยังเป็นสติกเกอร์ wrap อยู่จริงๆเมื่อกี้สติกเกอร์ก็มี wrap อยู่ตรงฝากระโปรงแต่ว่ากลัวดูแล้วไม่สวยก็เลยลอกออกให้แล้วก็เหลือแค่หลังคาไว้คันนี้ก็จะเหลือแค่ในการพ่นกันสนิมเคลือบสีก่อนส่งมอบ1วันนะครับก็จะได้เตรียมให้มันดูสะอาดเอี่ยมมากกว่านี้แค่นั้นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็น้องโอมครับรถเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นตามนี้ประมาณนี้เดี๋ยววันรับรถมาอธิบายการใช้งานอีกรอบนึงเผื่อถ้าเกิดตกหล่นตรงไหนไปจะได้มาสอบถามกันถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสนใจนิสสันก็ทักหาคุณหลวงได้คุณหลวงเป็นผู้จัดการอยู่ที่โชว์รูมนิสสันสาขาหนองแขมนะครับของเราเป็นสยามกลการนะครับผู้จำหน่ายรถนิสสันเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับก็ยินดีการดูแลให้คำปรึกษาได้ทั่วประเทศเลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ